เอาเลยครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง TT กับเกม Minecraft ในแบบเอาชีวิตรอดของผมนั่นเอง วันนี้นะครับผมเราก็จะไปลงเหมืองเพื่อที่จะหา Netherite กันนั่นเองนะซึ่ง Netherite เนี่ยมันค่อนข้างที่หายากใช่ไหมครับทีนี้ครับผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาที่เรียบร้อยแล้วครับนั่นก็คือ TNT นั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้เตรียมไฟแช็กจุด TNT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าผมว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่มันไม่พอนั่นก็คือท็อตนั่นเองนะก็คือเราจะ craft torch เพิ่มไปดีกว่านะครับผมเพื่อไปปักความสว่างให้กับโลก Nether ของเรานั่นเองโอเค เรา craft torch มาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไอ้นี่ก็เก็บไปนะท็อตประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเราก็เอาไปแต่ตัวแค่นี้นะครับเพราะว่ากล่องผมก็ได้เตรียมไว้ใน Nether แล้วเนาะไปครับผมเราก็ไปเจอไอไปหานะครับผมNetherite ใน Nether กันเลยนะครับผมโอเคเราออกมาแล้วนะครับผมนี่ครับผมกล่องผมได้เตรียมมาตรงนี้นะซึ่งมันไกลเกินไปหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมเอากล่องไปเพิ่มสักนิดสักหน่อยละกันนะครับผมไปไปไปโอเคครับผมก็ได้มาถึงโพรงที่ผมขุดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะทำการระเบิด TNT เลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมมาเคลียร์พวกนี้ก่อนโอ้ย ไปไกลๆ มาดิมาดิปะโท โอเคครับผมเราก็จะเริ่มขุดไปทางนี้กันเลยนั่นเองนะครับผมไปเราขุดไปเลยนะครับผมก็คือเราจะขุดไปสักระยะหนึ่งเนาะระหว่าง TNT แบบห่างๆนะครับผมไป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 โอ้ว้าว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  นี่คือข้อควรระวังนะครับสำหรับการขุด Nether เนาะ <laughs> ดีครับผมชุดเกราะตอนนี้ผมดีนั่นเองนะครับก็เลยไม่เป็นอะไรมากนะครับผมไปไปไปเราไปกันต่อได้ครับผมเกลียดไอ้ blackstone นี่มากเลยอะไกลพอหรือยังเอ่ย ก็น่าจะพอแล้วมึงหรือว่าไม่พอดี เราขุดไปอีกนิดนึงแล้วกันโอเคโอเคไปขุดไปอีกนิดนึงขุดไปอีกนิดนึงโอ้โห คือบอกเลยกระจายโอเคเอาไว้ตรงนี้แหละ โอเคครับผมปุ๊บเราขุดปุ๊บเราไป ไม่ติดต้องตุดตรงนี้ดิ <laughs> ไปแล้วจ้า บุ้ม มีไหมเอ่ย ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยมีไหมเอ่ย แป๊บหนึ่งนะขอลงไปปักท็อตก่อน ปักท็อต โอเค ไม่มีอ่ะแต่มีอันเนี้ย แร่ทองเราก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะ โอเคตรงนี้ไม่มีเราก็จะปักเป็นระยะระยะไปเลยแล้วเองนะครับโอเคไปเราปักตรงนี้ปุ๊บ ปักตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็จุดแล้วเราก็ถอยออกมาแล้วก็ปักตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็จุดแล้วก็ถอยออกมา แล้วก็ปักตรงนี้อีกปุ๊บแล้วเราก็จุดแล้วก็เราก็ถอยออกมาอีกรอบหนึ่งครับแล้วปักตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ถอยมา โอเค แล้วก็บึ้มอีกรอบหนึ่งโอเค มันไม่โดน TNT ระเบิดนะครับ Netherite นะครับผมมันเป็นแร่ที่แข็งแรงมากๆเลยนะโอเคครับผมจุดไปจุดไปจุดไป โอเค ระเบิดตูมโอเคเราไปดู Netherite กันเลยดีกว่านะครับว่าเราได้กันหรือเปล่าเนาะ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าไหนไหนไหนมี Netherite ไหม แป๊บหนึ่ง <laughs> เราไม่ได้มาหา Nether Quartz อะเรามาหา Netherite อะเราไม่เอาก่อนละกันนะ Nether Quartz นะครับผม ห้องนี้ไม่มีนะครับผมมาเราไปดูอีกห้องหนึ่งเลยดีกว่า มีไหมเอ่ยห้องนี้นะครับผม ไม่มีนะครับผมไปเราไปหาอีกห้องหนึ่งเราจะหาเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะหาไม่เจอนะครับผมยังไงก็หาเจออยู่แล้วนั่นเองนะครับเป้าหมายในคลิปนี้นะครับเจอแค่ 2-3 บล็อกผมก็พอใจแล้วนะครับผมประมาณนั้นเนาะ คือแก๊สมาเกิดหรือว่าอย่างไร แล้วไอ้นี้มันคืออะไรทำไมมันมีห้องลาวาอย่างนี้ หรือว่าเราควรจะอุดด้านบนดีไหม โอเค เรารอลาวาให้มันหายไปก่อนเนาะเราจะเจอ Netherite หรือไม่เนี่ยโอ้โหไม่มี Netherite ให้เราเลยเหรอ ไม่มีจริงดิโอ้โหอะไรครับเนี่ย ทำไมมันหายากอย่างนี้ Netherite ไหน โหไม่มีอย่างนี้จริงดิ โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ Netherite อันนี้ Piglin อะไรล่ะ Pigman <laughs> โอเคโอ้โหเล่นเองแก้เองด้วยนะเราไปวาง TNT กันต่อนะครับในเมื่อเราไม่ได้เราก็ต้องวางต่อไปนะครับผมโอเค เราก็อยากได้ gravel ไปนะเพราะว่าในอนาคตเราใช้ gravel เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามาหาใน Nether ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะตอนนี้โอ้โหเต็มแล้วนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปวางกล่องตรงปลายทางก่อนละกันนะครับเวลาเราเก็บของเนี่ยมันจะได้เก็บง่ายๆนะครับผมโอเคไปกันเลยโอเคครับผมก็ได้วางของแล้วเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะวางกล่องแล้วเก็บของสิวางของแล้วเก็บของอะไรของผมเนี่ย <laughs> ไปครับผมต่อไปนะครับเราก็ไปวาง TNT กันต่อเลยนะครับแต่ครั้งนี้ครับผมจะวางถี่กว่าเดิมนะก็คือวาง2ลูกนะครับผมให้แรงระเบิดมันเยอะๆไปเลยแล้วเราก็ถอยไปเยอะๆเลยครับ ให้มันระเบิดตุ้มบอมโอเค ก็มันจะเป็นห้องใหญ่ขึ้นนะครับผมไหนดูสิมี Netherite ไหมเอ่ยโอ้ TNT เราจะหมดแล้วว่ายังไม่เจอ Netherite เลยอ่ะคิดดูครับมันหายากขนาดไหนนะครับผมมันหายากมากๆเลยนะครับผมไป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 เราขึ้นกันไปต่อกันเลยนะครับผมโอเคจังหวะนี้นะครับก็1 2 3จุดไปแล้วก็ปุ๊บไประเบิด ดูซิว่าจะเจอ Netherite ไหมครับ โอ้โหระเบิดขนาดนี้ต้องเจอแล้วแหละจริงๆนะครับผมไหนเอ่ย โอ้โหไม่มี What the แมวโหไม่มีจริงๆนะครับผมอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยมันจะหายากอะไรกันขนาดนั้นนะครับผม โอ้โหไม่เจอจริงดิ นี่ผมอยู่ชั้นที่มันสามารถเจอได้ง่ายๆเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกแต่มันก็เป็นชั้นที่มันอยู่อะประมาณนั้นนะครับผม เฮ้ยไม่เจอจริงดิ ปาติโท เฮ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย คือผมไปตั้งนานนะครับผมไปตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะครับคือมาอยู่ตรงหน้าโพรงคืออะไรครับ โอเคอย่างน้อยเราก็เจอแล้วนะครับผมโอเคนี่นะครับเราเจอ2ก้อนแล้ว ตามเป้าหมายคลิปนี้แล้วนะเจอ2ก้อนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเจอ2ก้อนเนี่ยไปรวมอีก2ก้อนที่อยู่ที่บ้านมันก็ได้ Netherite ingot ไปแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาขุดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคได้2ก้อนเลยนะขุดเจอทีเดียว2ก้อน คือแหลมเป็ดเลยอะแบบสุดยอดไปเลยนะครับโอเคเรามาขุดแถวนี้กันต่อเลยนะ อยากขุดเป็นโพรงไปเลยอะ เดี๋ยว ไหนๆก็ได้2ก้อนแล้วครับตอนนี้มันเจอเร็วเกินไปอะผมคิดว่าจะเจอช้ากว่านี้นะเนี่ยตอนนี้เราก็10นาทีกว่าๆเองนะครับผมมาเราไปขุดสักนิดนึงนะกันนะครับผม คือตอนนี้ในเกมมา10นาทีแหละนะครับผมแต่เวลาตัดจริงๆอาจจะเหลือสักนิดสักหน่อยนะครับผม ไป เจอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเฮ้ยเจออีกแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผมโอเค Netherite ก้อนที่3ของเราขุดมาหุ้ยได้2ก้อนเลยขุดมาอีก หุ้ยได้3เลยโอ้โห โคตรจะแจ็คพอตบอกเลย5ก้อนแล้ว บอกเลยฟินกันไปทั่วหน้านะครับผมตอนนี้5ก้อนของเรารวมกับอีก2ก้อนที่อยู่ที่บ้านเป็น7ก้อนแล้วนะคือตอนนี้เราทำอุปกรณ์ที่เป็นสีดำเนี่ยได้อันหนึ่งแล้วนะครับขาดอีก Netherite อีกแค่อันเดียวนะครับผมเราก็จะทำอุปกรณ์ได้2ชิ้นแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผมเป็นไงล่ะดีงามพระรามยกนิ้วเลยนะครับผม ไปโอเคครับผมเดี๋ยวเราขุดไปสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับผมว้าย ลาวาคือกำลังจะตัดไปตอนที่ผมเจอ Netherite อีกก้อนหนึ่งนะครับผมแต่ว่าลาวาดันมาคั่นซะก่อนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอ Netherite มาอีกก้อนหนึ่งละกันครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้เจอหรอก Netherite นะครับแต่ว่าโพรงนี้นะครับผมว่ามันไม่ work แล้วเนี่ยนะเราไปเปลี่ยนโพรงกันดีกว่านะครับผม โพรงนี้มันไม่ work แล้วจริงๆครับเราขุดกันมายาวขนาดนี้ก็คือยังไม่เจอเลยนั่นเองนะครับผมเราไปเปลี่ยนสถานที่ขุดกันเลยดีกว่านะครับผมว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาก็อย่าแปลกใจนะครับผม ว้าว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 ลาวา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 มันหล่นลงมาโอเคไม่เป็นไรนะครับมันไม่ได้หล่นใส่หัวเราแล้วเนาะโอเคเราจะไปเปลี่ยนโพรงไปตรงไหนดีเอ่ย อยากแบบ ขุดไปขุดมาแล้วเจอเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม อุ้ย what <laughs> เจออีกแล้วเฮ้ยตรงนี้นี่มันเป็นอะไรของมันเนี่ยนี่ตรงนี้ก็มีนะครับผมเมื่อกี้เจอตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วมาเจอตรงนี้อีกรอบนึงครับเว้ย มันหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอบ้ามันไม่น่าจะหาง่ายขนาดนั้นนะ Netherite อ่ะ มันเป็นแร่ที่หายากที่สุดใน Minecraft เลยก็ว่าได้นะครับถ้าไม่นับ Emerald อะนะ โอเคเรามาขุดกันเลยดีกว่านะครับผม อ้าวก้อนเดียวจริงดิ เฮ้ยนายอย่าทำร้ายเราด้วยก้อนเดียวนี้สิ โอเคก้อนเดียวจริงๆนะครับโอเคอย่างน้อยก็ได้มาก้อนหนึ่งครับโอเคเรามาขุดกันต่อนะครับผมอ่ะเราเป็นโพรงนี้แล้วกันนะเผื่อมันจะดีนะครับผมไปเราไปเจอกันอีกรอบหนึ่งตอนผมเจอ Netherite กันต่อเลยนั่นเองนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โหผมหามันนานมากๆเลยนะดูสิดูดิดูที่ขุดผมสิครับตอนนี้นะครับผมโอ้โหลดไปครึ่งนึงแล้วนะนี่ขนาดมี unbreak นะครับผมโอ้โหก็คือแบบ ขุดมันนานมากๆเลยนะครับกว่าจะเจอ2ก้อนนี้นะครับผมโอเคครับผมเรามาขุดกันเลยดีกว่านะครับผม1 2อู้ได้3เลย คุ้มค่ากับที่หามานานหน่อยละกันนะครับผมโอเคได้9ก้อนแล้วนะครับผมก็ผมว่านะครับผมคลิปนี้ก็พอแล้วนะครับผมสำหรับไอตัวหา Netherite นี้นะครับมันค่อนข้างที่จะหายากเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอา Netherite ไปเผาแล้วก็เป็นอันจบคลิปเลยนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมมาเรามาเริ่มเผากันเลยดีกว่านะครับผมมาใช้ถ่านประมาณ2ก้อนก็พอแล้วใช่ไหมน่าจะพอแหละนะครับผมมา เผาในรางนี้เลยละกันนะครับผม โอเคอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเราก็ได้ทำชุดเกราะที่มีประสิทธิภาพแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคได้มาแล้ว1นะครับผม Netherite Scrap นั่นเองนะครับผมมาเอามาโอเคเอามาอีกอันนึงแล้วก็เอาอีก2อันมารวมกันเนาะแล้วก็ใช้ทองนะครับผมทองเท่านี้ก็น่าจะพอแหละโอเคเป็นทำเป็นทอง ingot นี่จุมดรำทำทำทำแทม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 โอเคครับผมเราก็ได้ Netherite ingot มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม บล็อกแรกของเรานี้ช่างมีค่าซะเหลือเกินนะครับผมโอเคก็ต่อไปนะครับผมเราก็จะทำไอ้โต๊ะไอ้นั้นนะโต๊ะตีนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมจำไม่ได้แล้วนะครับสูตร craft ผมจำมันได้นะครับก็คือนี่แหละครับผมสูตร craft ก็คือสูตรนี้นี่ก็คือสมัยเขาเรียกว่านะ smithing ใช่ไหม smith หรือ smithing นะครับผม table นั่นเองนะมาเราทำกันเลยนะครับผมแล้วเราก็จะเอาไอ้ table ตรงเนี้ยเอาไว้ตรงไหนดีเอ่ยเอาไว้ตรงไหนดีเอ่ย ไม่มีพื้นที่ว่างในบ้านแล้วด้วยเอาไว้ตรงไหนดีอ่ะแงไม่รู้เอาไว้ตรงไหนอ่ะ โอเค ผมรู้แล้วเอาไว้ตรงไหนนะครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเป้งเอาวางไว้หน้าบ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะ enchant อะไรกันก่อนดีนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยาก enchant ชุดเกราะก่อนนั่นเองนะแต่ว่านี่ครับผมเราได้มาอีกแล้วอุ้ย ฟินสุดๆเอาถ่านไว้นี้นี่แหละนะครับผมแล้วก็เอา Netherite ingot ก้อนที่2มา ฟินกันไปทั่วหน้าเลยนั่นเองนะครับผมโอเคเราเก็บเนื้อเน่าเก็บทองไว้ในนี้ก่อนละกันนะทองใน Nether เราก็มีอยู่เยอะนะครับ Netherite scrap เราก็เก็บไว้ในนี้ก่อนละกันนะครับผมมาเราไปตีกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับที่ผมอยากตีนะครับก็คือรองเท้านั่นเองนะคือรองเท้ามันผม enchant ไว้เยอะมากคิดดูดิโอเครองเท้านะครับผมเราไปตีกันเลยนะครับผมอ่ะครึ่งหนึ่งตี1 2 3 ได้รองเท้าสีดำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะตีนั่นก็คือดาบนั่นเองนะครับผมมันเป็นดาบที่ดีมากๆเลยนะ 1 2 3หรือว่าเราจะเอาไอ้นั้นดีวะ <laughs> หรือว่าเราจะเอาไอ้ mending ไอ้นี่เดี๋ยว fortune 3เอา fortune 3ก่อนละกันนะครับผม 1 2 3เรามีอุปกรณ์ดำใช้แล้วเป็นไงล่ะโคตรสวยแล้วครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างครับเราไปหา Netherite กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพอใจมากๆเลยนะครับสำหรับ Netherite ที่ได้มานะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็อาจจะเป็นการหา Netherite เพิ่มเติมอีกสักนิดสักหน่อยละกันนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะบ๊ายบาย